ก็สวัสดีครับนะนะต้อมฟิชออนนะครับตอนนี้ มีเวลานิดหน่อยครับมาออกหมายนะครับผมวันนี้น่าจะเป็นวันที่สองที่สามแล้วนะครับผม มีแม่บ้านกับ ลูกนะครับผมหาตกปลานะครับผม ส่วนเราก็นี่อนามัยติดมาด้วยกระบอกที่ล่วงน้ำฮะ ในเฝ้ามีเวลาอยู่สองชั่วโมงฮะ เดี๋ยวให้ปล่อยให้แม่บ้านตกปลาเราก็ไปยิงปลาครับโอเคครับ อืม ขึ้นอะไรอย่างนั้นล่ะฮะ อืม โดนไหม อะไรตั้งนานไม่ขึ้นตอนเฝ้าไม่ขึ้น อุ้ยไม่โดน อืม อีกกายครับ พุบลงไปอย่างนี้ ยิงตามวงเลยไม่โดน ตกปลากดดีกว่าครับ น้ำมันขุ่นนะครับวันนี้ ยิงปลาไม่น่าจะ work แล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยมาตะวันค่อยไปหาหมายยิงปลาใหม่อ่ะ นี่มาค่ำแล้วก็ ตกปลากดแล้วกัน จะกูเดียว ง่าย
ร้อยกินหมดเลย
ชืด
ก่อนแล้วเร็วกันก่อน
ฮะ
แม่ไม่ได้หรอ
อืมเกาะอะไรวะ เกาะอะไรวะแล้วก็หลุดไปเลย เหยื่อเราไปกินละ เอ้าปลาในเหรอ ปลาในปลาในลอยน้ำ ปลาในหรือปลาพวงวะน่ะ โดนอยู่มั้ย
โดนเนี่ยมันเฉียดเฉียด
โดนหรือเปล่าเล็งสูงไปหรือเปล่า
ให้ป้าโดนไหม
โดน โอ้โหหนักเลย เหมือนจะฟื้นอะไรไม่มันเน่าหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายขาย
โอ้โคตรหนักเลย
คนกัน
โอ้หนักเลย ต้องสายสองร้อยปอนด์แล้วแหละใหญ่อยู่นะนี่ โอ้โหลอยมากับน้ำ ไม่รู้ว่านอกหรือตายนาเรียกฮะ ปามาจับไอ้สายไว้ให้หน่อยแล้วเดี๋ยวเอาสองร้อยปอนด์ซ้ำ ยกขึ้นมาตัวนี้ไม่น่าจะยกขึ้นได้
ป้า
อ๋อทางนั้นก็หมานปรากฏ แก้วแก้วแก้วแต้มแรกแต้มแรก อันนี้ปลาใน ไม่ใช่ปลาในเหรอตัวนี้ รู้ว่าเน่าหรือยัง แต่มันลอยน้ำนะ
แม่ทำไมแม่ทำไมถึงแม่ได้ ฮะ ทำไมถึงแม่ได้ มันจะหย่อนไปตอนไหนถึงจะกินอ่ะ บอลน่ะ
ปิ้งให้แมวอ่ะ
บอลได้ไหม
มาไอจับสายป้าหน่อยแล้ว เดี๋ยวเอาสองร้อยปอนด์ซ้ำมันตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์สายก่อน สายสองร้อยปอนด์ยังไม่ได้เคลียร์สายดีเลย
โอ้ย
งานนี้จะมีการเหม็นหรือเปล่า <laughs>
โอ้
ปลาเป็นไม่ยิงยิงปลาเน่าเหรอ <laughs> ยิงปลาเน่าเหรอ กระบอกจะหลุดมือเดี๋ยวเอาสองร้อยปอนด์ยกกันนะ โหหนักหนัก
หนักมาก
หนักฟุดฟุด โอ้ยแจ้งแย่งตำแหน่งต้นปลาเน่าแล้ว
อืม
ครับอย่างหนัก
สีทอง
ปลาในท้อง มันมีปลาในที่มัน กระโดดไปกระโดดมาอย่างนี้เหรอยิงไม่โดน
โอ้ยตายังใสอยู่เลย
นี่ดูก่อน กินได้ไหม
ปลาเป็นโรคจิตเหรอ
เออ
โอ้ตายังใสอยู่เลย
ใส่
มันป่วยหรือเปล่าหรือมันโดนกัด
นอกน้ำเออน้ำมันขุ่นไงเพราะปลาพวกนี้มันหากินใต้ผิวน้ำ
ไม่รู้ อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้ตายังใสอยู่เลยป้า
ใส่ก็ แจ็คพอต
อ๋อ
เองไม่ต้องหมุนก็หมุนไอ้นี่ก็ได้
ไม่ไหว
รอมันหย่อนก่อนค่อยหมุน หูใหญ่อยู่นะนี่ เฮ้ยตาใสอยู่
ก็ยังว่าตาใสอยู่
โดนชะโดกัดหางมาหรือเปล่า
อุ้ยมันนองน้ำตายังใส
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
หูหนัก
อุ้ยตาใส
ถึงว่า ตอนยิงอ่ะสายแปดสิบปอนด์ค่อย
ตัวอ่อนเลย
อันนั้นเลย โอ้ยตายังใส อ้าว
อ่ารู้เรื่องเลยเว้ย
อ้าว อ้าว อู้ยังใหญ่
โอ้ยใหญ่มาก
โอ้โหยังใหญ่ ถึงว่ายังหนัก
ใหญ่มากปะ
อุ้ยตายังใส
มันน็อกมันน็อกมันน็อกโอ้ย
ไม่ใช่ปลาเน่านะฮะ ปลาด
อู้
ปลาด ดูสิ
โอ้ยมันน็อก
ตายังใสอยู่นะครับ ยังใหญ่ดูสิ ดูสิตายังใสอยู่เลย แสดงว่ากินได้มันเป็นปลาในนะครับ ปลาด โอ้มันโดนยิงมานี่ นี่ไงรอยโดนยิงมา
อ๋อยิงแล้วหลุด
แล้วก็หลุดใช่ใช่ นี่รอยโดนยิงนะ เพิ่งตาย ตายังใสอยู่เลย เจ๋ว เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดู เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันดูครับปลาตัวนี้โชคดีนะตายังใสอยู่ฮะเป็นปลาในนะครับผม โอ้โหลอยมากับน้ำมีแผลโดนโดนยิงมาก่อนน่าจะเพิ่งตายครับ เป็นปลาเฉลยไปเลย
ป้าป้า ป้าดู ดู
หก
แม่เนื้อมันขาดแล้วอ่ะ
หกโลสี่นะครับผมนี่ หกโลสี่อ่ะ อันนี้ตายังใสนะฮะกินได้ครับเป็นปลาเฉลยโอ้ยังใหญ่ นะครับดูดิ โอ้ใหญ่มาก
มันปลาในทอง
ดูนี่รอย
เหมือนมันโดนกัดมาด้วย
นี่นี่รอยยิงโดนยิงมา นี่ นี่แผลที่รอยโดนยิงมาแล้วมันตายอันนี้น่าจะบาดเจ็บแล้วโซซัดโซเซแล้วเขาโดนกัดหางมา
จะโดนกัด อืม
ครับเพิ่งลอยขึ้นมาตาใสเสร็จเราเลย ฮะ ตายังใสกินได้มา อย่าน็อกน้ำแข็งไว้เลย